เฮ้ยจะซื้อ Robux ร้านไหนดีอ่ะไปร้านนั้นก็โดนเกรียนไปร้านนี้ก็โดนโกงอ่ะเราไว้ใจร้านไหนไม่ได้เลยอ่ะเหมือนมีคนต้องการ Robux ใช่ไหมงั้นกูแนะนำร้านนี้เลยน้องรัก ร้าน Bubble Shop บริการกด game pass rate 8ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเอง แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการขาย Robux ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ID Pass แบบเซิร์ฟเวอร์แบบกลุ่มก็มีนะครับผมนะ บริการถูกและย่อมเยาขนาดนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วมา ถ้าโง่ไม่ใช้บริการร้าน Bubble Shop ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะเช้าวันนี้คือศพให้ด้วยเอ้า ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ช่วงล่าง
เอาละครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้พวกผม Jack 8879คนดีคนเดิมนะครับนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปแล้วนะวันนี้ผมจะทำการสปอยอัปเดตสุดท้ายหมายถึงสปอยนะอัปเดตนี้นะคนดูนะเป็นสปอยอัปเดตใหญ่เป็นอัปเดตสุดท้ายนะเว้ยไม่ใช่อัปเดตสุดท้ายของ All Star นะเว้ยแต่ว่าเป็นอัปเดตเป็นสปอยสุดท้ายของอัปเดตนี้ผมก็โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะผมภายใน 3-4 ทีโอเคอย่างแรกเลยผมขออนุญาตอ้างอิงจากDiscord รองของทางด้านของ All Star นะโอเคตัวแรกครับมันน่าจะเป็นชิโร่ครับนะน่าจะเป็นชิโร่ทางด้านของชิโร่6ดาวนี่แหละ5 6ดาวเนี่ยแต่ว่าผมเห็นในกลุ่ม All Star บอกว่าไอตัวชิโร่คือมันไม่มาเว้ยคุณดูคือมันแบบคือมันไม่มาคือมันเป็นตัวหลอกเฉยๆคุณดูก็ผมว่ามันก็น่าจะเป็นตัวหลอกแหละเพราะว่าคนเนี่ยกลุ่ม All Star ก็โดนหลอกมาแบบเป็นเบื่อๆเลยโดนไอ้ฟุตเกียนไงคุณดูนะนะคุณดูแบบบางคนเขาซื้อมา 200-300 แล้วก็โดนเกียนเอาซื้อมา 200-300 ตัวโอ้โหโคตรโกงไงคุณดูนะก็ไอ้ฟุตมันเรียบโอเคต่อไปคุณดูก็เป็น Discord Official ของทางด้านของAll Star โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลซึ่งผมแปลมาแล้วว่าโอเคก็จะประมาณนี้มันจะเป็นประโยคบอกเล่าแบบประโยคแบบความลับเนี่ยคุณดูนะก็ประมาณนี้ผมว่าสรุปตำนานผลไม้ปีศาจที่น่ากลัวฉันขอเข้าร่วมกับล้างแค้นผลไม้ปีศาจฉันพบนักเรียน3คน3คนนี้คือน่าจะรู้เลยว่ามันเป็นจากเรื่องจูทิสึไคเซ็นนะแล้วก็ผลไม้ปีศาจก็มาจากเรื่องวันพีซนั่นเองผมก็โอเคเราต้องแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าจะเอาชนะปีศาจเพราะพวกเขาสามารถฆ่าผลไม้ได้เราต้องหาลูกแก้วมังกรคือดราก้อนบอลแน่นอนครับผมแต่ว่าดราก้อนบอลในที่นี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบโกคูร่าง Ultra Instinct หรือว่า Super Instinct ก็ต้องรอดูอีกทีว่า Ultra Instinct มันเป็นร่างของแอดมินเนาะโอเคอาจจะมาเป็นแบบ Super Instinct ก็ได้นะคุณดูนะโอเคคุณดูก็โอเคคุณดูก็ในตำนานทั้งหมด7ในสอบเพื่อเอ็กโซเดียนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมาจากเรื่องอาร์เทมหรือเปล่าไม่ใช่อาร์เทมมันมาจากเรื่องยูกิหรือเปล่าอาจจะเป็นตัวละครลับที่มาจากเรื่องยูกิก็ได้นะเว้ยก็ประมาณนี้สำหรับเอ็กโซเดียได้เช็ดเราจากการดำรงเพื่อประจบประแจงแม่คำว่าคินแม่งแปลไปประจบประแจงเฉยเลยคุณดูนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสปอยอัปเดตสุดท้ายสปอยอัปเดตนี้เป็นสปอยสุดท้ายผมน่าจะเป็นช่องแรกๆที่ทำผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้ก็เลยว่าละกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ50ไลค์ที่กับว่าเป็นไปได้เลยเพราะคนดูคือแบบคนดูหลักพันยอดไลค์หลักสิบโอ้โหคนดูผมอย่างชอบเพราะฉะนั้นคนดูฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับคนดูนะผมรักคนดูทุกคนนะเว้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับผม แม่คนดูกะจะได้ปิดคลิปจริงๆแล้วแต่ว่าผมลืมอันนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของผลไม้ปีศาจหรือว่าตัวอะไรสักอย่างมาจากเรื่องวันพีซนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจเลยว่าคนดูนะน่าจะเป็นยายเด็กผีจากเรื่องวันพีซเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจคือมันมีแบบรูปไอ้ตัวไอ้ตูดเนี่ยยิ้มแล้วก็ไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรนะก็ผมเดาว่าน่าจะมาจากเรื่องวันพีซเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณดูอีกตัวหนึ่งผมแบบลืมนี่ไงตัวนี้คนในกลุ่มออสตาบอกว่ามันเป็นโกดีโรเจอร์เว้ย คนดูผมก็มองว่าเอ้ยมีความคล้ายคลึงด้วยเนี่ยตรงนี้จะเป็นหมวกของโกดีโรเจอร์ได้ไงคนดูไม่ใช่โกดีโรเจอร์จะเป็นชังคูดก็ได้นะเว้ยคนดูก็ยังไงก็ต้องติดตามผมฟันธงว่าน่าจะเป็นโกดีโรเจอร์เนาะโอเคก็ปิดคลิปจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ผมรักคนดูทุกคนนะเว้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับผม